สวัสดีค่ะ พบกันใน อี พี ยี่สิบหก นะคะ สัปดาห์นี้ก็หยุดยาว สี่ วัน ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด ไปเลยค่ะ บ้านสวนยายกับหลานนะคะ ก็ได้ผ่านมา เรียกว่าเดือนที่เจ็ดแล้วนะคะ เราก็ได้มาทุกอาทิตย์ตั้งแต่มีบ้านสวนมานะคะ ตั้งแต่เดือน เก้า มีนาคมนะคะ ที่ได้ซื้อพื้นแผ่นดินนี้นะคะ ก็มีความภาคภูมิใจมากนะคะ ก็ตอนนี้เริ่มปลูกดอกไม้แล้วนะคะ อยู่บนเนิน เพราะว่าต้องการจัดตรงนี้เป็นที่จัดกิจกรรมปีใหม่ของเราครอบครัวเราค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเก็บทำความสะอาดสวนของเรา คือว่างก็ถากนะคะ เพราะเรามาได้แค่วันหยุด ช่วงนี้เป็นช่วงของการเตรียมความพร้อมฝนไม่ตกเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นนะคะ เริ่มได้ชื่นชมบรรยากาศความหนาวเย็นแล้วนะคะ บ้านสวนนะคะ มีทุกอย่างที่เราชอบทานนะคะ รั้วมะขามก็ใกล้จะโตใช้ได้แล้วนะคะ บรรยากาศยามเช้าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็สว่าง สว่างช้าแต่พอสว่างแล้วก็โคตรร้อนเลยนะคะทุกคน แป๊บเดียวนะคะ สว่าง เราจะรีบถากหญ้าช่วงเช้านะคะ นี่ดูหญ้าหน้าบ้านนะคะ สูงมาก อันนี้ก็ไล่ทำในสวนให้สะอาดก่อนนะคะ ค่อยไปเก็บส่วนรอบๆนอกหน้าบ้านนะคะ ข้างนอกพื้นที่ส่วน ส่วนถนนนะคะ ก็ถ้าเราไม่ทำไม่ทันก็คลุมดินเอาไว้ก่อนค่ะ คลุมไว้ต้นหญ้าก็จะตายนะคะ เราก็จะได้ถากเขาง่ายขึ้น แล้วก็นำเขาอะมาทำเป็นปุ๋ยค่ะ ทำตั้งแต่เช้าจนยันค่ำแล้วค่ะทุกคน ตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศช่ำๆมองเห็นทิวเขา ชิลๆพระอาทิตย์ตกดิน ที่นี่สวยมากนะคะทุกคน อันนี้ไม่ห่างไกลจากตัวเมือง เอ่อ ตัว ตัวอำเภอนะคะ ไม่ไกลนะคะ อันนี้บานชื่นก็ได้โรยไว้ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเธอจะขึ้นเยอะมาก เขาบอก เธอขึ้นเยอะมากค่ะ เก็บมา ก็เก็บมาจากข้างทางนะคะ มาโรยเธอ เธอก็ขึ้นจัดเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็ไม่ได้ย้ายไม่มีเวลานะคะ เธอก็ปล่อยให้เธอโตไปค่ะ อันนี้ก็เย็นแล้วเย็นเล่าผ่านไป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 นะคะ จนเรียกว่าครบวันที่สี่แล้วค่ะทุกคน สัปดาห์นี้มีสี่วันนะคะ ที่ได้มาตรงบ้านสวนนะคะ ก็ให้ชื่นชม ก่อนที่จะได้เดินทางกลับไปสู่โลกของความเป็นจริงนะคะ อันที่นี่บ้านสวนย่ากับหลานเป็นอนาคตนะคะ อนาคตที่มีความสุขค่ะ ก็จะมีทุกอย่างที่ชอบที่ที่อยากจะทานนะคะ อยู่ที่บ้านสวนเราต้องไม่อดค่ะ ต้องมีทุกอย่างที่เราชอบนะคะ แล้วก็ทำด้วยตัวเองนะคะ คิดออกแบบบ้านสวนนี้ทำด้วยตัวเอง มีความภาคภูมิใจ แล้วก็มีความสุขกับเธอมาก เห็นการเจริญเติบโตตั้งแต่วันนั้นที่เป็นป่ารกๆ จนมาเป็นวันนี้นะคะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลากลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้วค่ะ จะเตรียมทางกลับบ้านแล้วค่ะ เตรียมตัวเดินทางแล้วนะคะ นี่ก็ชม นี่คุมเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเจอกันนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ แล้วก็เห็นความ เห็นความเรียกว่าเปลี่ยนแปลงที่ดี ถูกสะอาดตาไหมคะ สวนน่าอยู่ไหมเห็นทิวเขานะคะ เขาวงพระจันทร์ค่ะ เราเจอกันในสัปดาห์ต่อไปนะคะ